โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาทำความรู้จักกับพ่อพลายน้อยนะครับพลายน้อยนะครับพ่อของภูพิงนะครับผมอ่าดูนะฮะสง่างามขนาดไหนนะครับพ่อของเขานะครับพลายน้อยนะครับโอ้สูงใหญ่มากนะครับแม่แม่ตัวใหญ่งาใหญ่นะฮะหอบหญ้าเก่งไหมครับหอบหญ้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมัดหนึ่งนะครับแต่ว่าแหนบหญ้ากินเองได้นะครับโอ้โหเจอภูพิงหน่อยครับวันนี้ดูครับประชันความหล่อหน่อยพ่อลูกกันนะครับนี่พี่ควานเขาก็วันนี้ขอพี่ควานเขานะครับทุกวันก็ไม่กล้าขอนะครับพี่ควานเขาต้องไปทำงานแต่เช้านะครับที่เราก็อาจจะเสียเวลาเขานะครับผมภูพิงใครมานี่นี่ภูพิงเอ้ยภูพิงเฉยครับเฉยพ่อลูกไม่ค่อยได้เจอกันนะฮะนี่อ่าภูพิงใครมาดูลูกเอพ่อมานะลูกนู่นยานะเอาไปเลยนะวะโอ้โหพิงมาเบนมาเอากลัวพ่อเฉยอ่ะทำไมพ่อตัวใหญ่ยังเลยนี่ครับภูพิงมาเจอพ่อของเขานะครับพ่อพลายน้อยนะครับผมเป็นช้างแท็กซี่นะครับก็ทำงานเป็นช้างแท็กซี่นะครับงาใหญ่มากนะครับภูพิงทักพ่อยังลูกกลัวนะกลัวพ่อนะครับไม่ค่อยได้เจอกันนะครับทำงานคนละพื้นที่กันนะครับเป็นช้างแท็กซี่นะครับพ่อเขาทำงานที่เดียวกับแม่กำไรเงินนะครับผมนี่ฮะหล่อไหมครับโอ้งาใหญ่นะงาเขาเบี้ยวนะครับอันนี้ตอนน้อยนี่เคยไปหามันเหรอตอนน้อยๆอ่ะเคยไปอยู่เนาะเออน่าจะรู้จักอยู่นะว่าเป็นพ่อเขานะถ้าเขาเคยพาไปหาแม่กำไรตอนภูพิงอยู่กับแม่นะครับนี่นี่นะครับดูทรงนะครับอืมนี่ทรงเดียวกันหรือเปล่าครับดูครับนี่ดมก่อนดมก่อนนะครับผมอ่าทักทายพ่อเขาก่อนนะครับพ่อเขาน่าจะรู้ว่าเป็นลูกตัวเองหรือเปล่าครับรู้น่าจะรู้นะครับผมอ่าตอนนี้ก็อายุห้าสิบกว่านะครับห้าสิบปลายเนาะโอ้นะครับตัวใหญ่นะใหญ่สูงนะงาใหญ่มากเขาอยากได้งาเขานะครับให้ภูพิงได้งาพ่อนะลูกเขาใหญ่เหมือนพ่อเลยนะลูกนะเออภูพิงสวัสดีครับพ่อยังลูกสวัสดีครับยังภูพิงครับยังครับก่อนครับครับดิครับ ดีดีดีลูกครับ เออจุ๊บพ่อจุ๊บยังจุ๊บ จุ๊บพ่อยังจุ๊บ <laughs> กลัวกลัวพ่อตัวเอง อ่าเบมเนี่ยเบมเนี่ยมา ไม่ค่อยได้เจอครับก็จะกลัวหน่อยช้างพลายเหมือนกัน มาแล้วมามา มาจุ๊บบนจุ๊บจุ๊บมาเฮ้มา จุ๊บบนจุ๊บ จุ๊บบนจุ๊บบนจุ๊บบนจุ๊บจุ๊บคุณพ่อยัง เออไม่กล้าจุ๊บนะส่งจุ๊บไปดิหิวดูส่งจุ๊บนะ อ่า <laughs> โอเคนะครับมีดมพ่ออยู่แต่ไม่กล้าจับหน้างวงนะครับหน้างากลัวนะครับเพราะพ่อเขาหน้าเกรงขามมากนะครับ จะจับแต่ตรงวางขาทั้งตูดนะฮะ แม่เร็วมา โอ้กลัวนะบิดบิดตูดหนีเลยนะ กลัวพ่อตัวเองมานี่มาเร็ว เออน่ะมา มาพ่อหน่อย เออพ่อลูกกินด้วยกัน นี่นะครับ พลายน้อยนะครับพ่อพลายน้อยพ่อของภูพิงนะครับพ่อแท้ๆนะครับผม นี่ความหล่อสง่างามเขา นี่ภูพิงได้ใครนะครับหน้าเผือกนะพ่อเขาได้หน้าเผือกมากนะครับ นี่ถ้าถ้าคานเขาขัดขัดทำความสะอาดกว่านี้หน่อยก็จะเห็นความเผือกก็สวยกว่านี้นะครับ อันนี้อาจจะเปื้อน โคลนเปื้อนดินนิดนึงนะครับ ภูพิงนะฮะ กลัวนะฮะกลัวพ่อเขาบ้างอยู่นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นพ่อลูกกันนะครับนี่นะครับ นี่ลูกกี่ตัวแล้วตอนนี้ จำมาได้เนาะ <laughs> เห็นเขาบอกว่ามีมีลูกเยอะอยู่นะครับเป็นพ่อพันธุ์อยู่ ตอนนี้ก็บำรุงอยู่นะฮะตั้งแต่หายตกมันนี่ก็ยังไม่มีผลงานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็บำรุงให้ อัดให้เต็มที่เลยครับเดี๋ยวก็จะหา แฟนให้เขานะครับผม นี่พ่อพลายหล่อมาก ต้องใส่ที่ ที่รัดงาด้วยนะครับกันงาสึกอะไรเงี้ย กันงาเสียนะครับ โอเคนะครับผมอ่าโอเคครับขอบคุณครับกวาน นู่นนู่นเอายาไปด้วยเนอะ เอาไปเลย เออเอาไปเถอะเนี่ยเบาแล้วนะ คือมันจับไปอะไรเนี่ย โอเคนะครับนี่นะครับขอบคุณพี่ควานเขาด้วยครับที่ สละเวลานะครับมาเยี่ยมลูกชายนะครับ คือควานเขาจะไปทำงานแล้วนะครับเราก็ ไปขอนะครับขอเข้ามา เอายาให้เขามัดหนึ่ง นี่ดู ภูพิงเขายังกลัวพ่อเขายังไม่เคยอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เหมือนพลายน้ำแตงครับก็อยู่กันใหม่ๆก็อย่างนี้นะครับพอนานๆเข้าก็จะชิน เออนะครับ อื้อหือ bye bye พ่อ bye bye ยัง bye bye พ่อลูก bye bye ภูพิง bye bye ก่อน bye bye พ่อแล้ว พ่อไปแล้วนะครับ bye bye ครับ bye bye สูง bye bye พ่อ bye bye พ่อหน่อยลูก bye bye เฮีย bye bye ลูก bye bye ลูก bye bye เจอพ่อเป็นไงบ้างดีใจไหมเฮ้ยลูกเฮ้ยมาเบน bye bye พ่อนะลูก bye bye พ่อไปนู่นแล้วนู่นไปแล้วนะครับโอเคครับ วันนี้ภูพิงก็มาเจอพ่อสุดหล่อของเขานะครับ